สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงแรกของมื้อวันที่ หก เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ต่องวดจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขประจำวันของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ อ่าตัวเลขประจำวันของเราเนี่ยมีหกมีสามมีศูนย์นะคะ ซึ่งเลขประจำวันของคนนอนป่าฝันแม่น ตั้งแต่ปีใหม่มาจนฮอดปัจจุบันนี้เข้ามาทุกงวดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าประจำวันเนี่ยเราของก็สิมาใหายปีนี้นะคะ ปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนเนี่ยเราบ่ได้ให้นะคะเพิ่งสิมาใหายปีนี้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าเลขอ่าเลขผีมาบอกงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะ เข้าเลขประจำวันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเข้าสามตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามแนวทางตัวเลข จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากคนนอนป่าฝันแม่นในคลิปนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เขามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ เอาบัดนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะ พี่น้องคะเฮากับเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขต่องวด จากคนนอนป่าฝันแม่นในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผมเมืองรวยที่เอาครับผมเมืองรวย channel ครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็
ผู้ใดเฮ็ดอันคำนวณก็อีถือก็
เอ
ผู้ใดคำนวณนะครับผมว่าผมบ่ได้ปล่อยให้
อ
เขามาสองสามงวดแล้วเนาะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
เด็กคำนวณ
อืม
ครับผม
คำนวณนี่ก็บ่น่าทิ่มเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับมัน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 พลาดยากนะครับบางทีมันก็ขึ้นแต้มหนึ่งอย่างนี้นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็เขา หาเก้าเก้าหาตรงๆเนาะแถวหลังมันได้หาเก้าเจ็ด
ค่ะ
ได้หาเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ ห้าเจ็ดเก้า
ว่ามันก็ได้เจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ครับ แต่พี่น้องตั้งแล้วนะผมไม่ให้หลายมัน
อืม
หลายตัวนะครับแต่ผมเป็นขี้หายยุ่งวันนี้
จ้ะ แต่ว่าอัน
ก็เอาศูนย์ตั้งนะครับแถวเท่านั้น
แต่ว่าอันคำนวณน่ะ อันบ่แม่นอันเลขประจำวันนี่ก็เข้าทั้งสามตัวเนาะค่ะงวดหนึ่งหั้นเนาะ
ครับผม
อืม ค่ะ เอาเฮาก็เอาเลยเนาะ
เขาเรียกประจำวันนั่นบ่ครับ
เอาเลขประจำวันนำค่ะ
เลขประจำวันมันวันเสาร์นะครับ
จ้าหรือหรือว่าบ่ทันได้ได้
เอาเอาเลยครับเอาเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมยากนะครับ
เออเออได้ได้ได้
แต่กี่เดียวงานนะครับ
จ้า เอาเอา
มีหนึ่งครับผม
อ่ามีหนึ่ง
ประจำวันเสาร์เนาะ มีสองครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดครับผม
มี มีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดค่ะ
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ
ค่ะ
เลขประจำวันนะครับ
ค่ะ
มีเจ็ดตัวนะครับ
ค่ะ
ในคำนวณกับห้องก็เอาศูนย์ตั้งนะครับผม
ค่ะ
ศูนย์ก็ไปสองนะครับผม
ค่ะ
เลยสี่เลยหกนะครับมันก็เข้ากับประจำวันนะครับ
อืม ค่ะ
แถวล่างกันเลยห้าเลยเจ็ดเลยเก้าครับผม
เออ ค่ะ
ผมจำให้ห้าเจ็ดห้าเก้าครับเลขคำนวณ
ห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
ครับผมเลขประจำวันก็ หกสี่สองครับผม
ประจำวันนี้หกสี่สองนะคะ
แม่ผมจำให้หกสี่สองครับ
ค่ะ
แต่ผมฝันพุ่มผมบอกกับห้าห้าสามแปดครับผม
ผู้มาบอกหาสามแปดนะคะ
แม่ครับตัวเดียวครับว่า เพิ่นบอกสี่สี่หกหกหกสี่สี่หกหกสี่เนาะ
ค่ะ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายสองคนนะ ไปอาบน้ำที่เครื่องมันไปออกหก
หก
ศูนย์สามเนาะ
อ๋อ ค่ะ แมนแมน
ครับ
จ้ะ
ไปขี่รถขึ้นไปเครื่องผู้
อืม
ครับผมก็มีแค่นั้นนะครับผมเด็กฟังกับ หาสามแปดนะครับผม
เลขฝันห้าสามแปดเพิ่นมาว่าจังไหนล่ะคะในฝัน
โอ้ผีอันผู้เฒ่าครับมางวนผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้ผู้ชายครับที่กลางคนนั่นนะ
ค่ะ
ที่บอกห้าแปด เลขล่างที่ออกห้าแปดห้าแปดนะครับ
จ้า
มันก็มีห้าแปดอยู่นะหาผมบอกบางทีมันเคยออกนะครับ
อืม
กระตัดเอาในหาสามแปดนะครับผม
ค่ะ
เพิ่นว่าเลขล่างจะออกห้าแปดแต่ คุยกับแอดได้งวดแรกๆคนนะครับ
จ้า
ผมได้ยี่สิบสามสิบใบคนละ
โอ้ โอ้ ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
ตั้งแต่ปีแรกๆคุณเนาะค่ะเนาะ
ผู้ชาย แม่งครับแต่ว่ามาต้นเดียวนะ มันกลางคนมันมีคนมีหมู่สามคนนะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมา
ค่ะ
ครับเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าซื้อหยังผมว่า ห้าสามแปดแล้วเพิ่นว่าตัวเดียวโดดเพิ่นว่า
อืม จ้า
ครับผมก็แค่นั้นนะครับฝันครับฝันขึ้นวันพ้ระนะครับ
โอ ค่ะ
ฝันขึ้นวันที่สามครับ
ค่ะ
ครับผม
ห้าสามแปดตัวเดียวเนาะค่ะสำหรับผู้มาบอกเนาะ
ครับผม
จ้าแล้วก็คำนวณนี่คนนอนป่าฝันแม่นจับให้ห้าเจ็ดกับห้าเก้า
ครับผม
ส่วนประจำวัน
เด็กประจำมาผมจับให้หก
หกหกสี่สองได้ค่ะ
สี่สองครับ ครับบ่มักผมจับกับพี่น้องจับเอาเองนะครับคันผม
จ้า
คันผมบ่ได้ให้อันเลขคำนวณกับพี่น้องคำนวณเอาเองนะครับผมมันเข้ามาสาม สองสามงวดติดแล้วนะครับผม
ค่ะ
ครับเกี่ยวกับมันก็ออกสามเก้าหาเนาะมันก็ได้แถวล่างมันได้หาได้เจ็ดได้เก้าเนาะ
ค่ะ
งวดงวดว่าหามันก็ได้ ได้เจ็ดได้เก้าได้หนึ่งนะครับแถวหลังมันออกเจ็ดเก้านะครับ
ค่ะ
ผมบอกผมบอกอ้นเขาถือหลาย เขาเงินมาให้ผมใส่นะสามสี่สามสี่โมงเขาเขามาถามผมผมมาซื้อหาซื้อรถเจ็ดเก้าประมาณนะผมบ่ได้บอกให้แอด
อืม ค่ะ จ้ะ
บ่ได้ออกแอดมินนะครับผมบอกแต่ความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ผมบ่ได้ให้คำนวณเนาะหันเนาะ
แม่นค่ะ
ผมคำนวณให้เขานะผมคำนวณซื้อนะ ผมว่าพี่น้องก็เฮ็ดเอาอยู่แล้วครับตั้งง่ายๆนะครับคันผมบ่ได้ให้พี่น้องเฮ็ดเอาเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นับไปทีละสองแต้มเลขท้ายมันออกตัวไหนเขาก็นับไปทีละสองแต้มนะครับ
โอ้ เอาเอาอ่าอธิอธิบายอันจักจักหน่อยนะคะ อันนี้สำหรับหาเทียบพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเข้ามาใหม่ศูนย์กับสามนี่ คืออ่าเอาชุดบนเหรอคะ
แม่ครับชุดบนนะครับเอาแต่ชุดบนมาตั้งนะครับ
อ๋อค่ะ
มันจะเข่าล่างหลายกว่าเข่าบนนะครับมันงวดมันก็เข่าบนเนาะงวดก็มาออก
อ๋อ
สามเก้าหาใช่ไหมมันก็ออกมันก็เข่าแถวล่างนะครับเก้าหาเก้าอยู่แถวล่าง
ค่ะ จ้ะ
ครับเมื่อกี้ก็เอาศูนย์ตั้งนะครับผมมันออกหกศูนย์สามเขาก็เอาศูนย์ตั้ง
อืม จ้ะ
ศูนย์ศูนย์ก็นับไปที่ละสองแต้มนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ก็ได้สองครับผมได้สี่ได้หกครับ
อืม จ้ะ
แถวล่างเขาก็เอาสามตั้งครับ
ค่ะ
สามก็ได้ห้าได้เจ็ดได้เก้าครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับก็แค่นั้นนะครับผมตอนผมบ่ได้ให้กับพี่น้องก้มนวดเอาเองนะครับ
อืม ค่ะ
ง่ายๆนะครับซื้อ มันจะเข้า สิบงวดบางทีมันก็เข้าอยู่เจ็ดงวดจังซี่นะ
จ้ะ
ก็สิเสียดอยู่แต้มหนึ่งจังซี่นะครับ
ค่ะ
มันจะบ่พลาดนะมันอยู่ในหันมันจะพลาดยากนะครับ
ค่ะ
ในหกตัวนี่นั่นคำนวณนะครับ มันก็เข้ามาสามมันสามงวดติดแต่มั้งผม
อืม
บ่ได้ให้
จ้ะ
ครับผม
ให้ให้เพิ่นคำนวณทุกงวดนี่ก็ ก็ได้เด้เนาะค่ะ ตัวเลขก็บ่หลายเนาะจับออกมาแล้วนะ
แม่ครับทุกงวดนะครับผมบางเทื่อก็ให้เฮาจับลงมาคันจับตรงไปครับมันก็ได้แค่อัน
จ้ะ
สองสี่หกแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะซื้อสามตัวตรงๆจังซี่นะ
จ้ะ
ก็ได้ห้าเจ็ดเก้าจังซี่นะครับคันเฮาจับตรงๆไปคันจับลงมาก็ได้สามคู่นะครับ
อืม จ้ะ
มันจะได้ไอ้ สองห้า สี่เจ็ดนะครับ
จ้ะ
หกเก้าจังซี่นะคันจับลงมาจังซี่
อืม
คันพี่น้องมักตัวนั้นก็จับเอาในหันแต่ผมจับให้ห้าห้าเจ็ดกับห้าเก้าแล้วครับผม
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ไปบนรางนะครับผม
ค่ะ
ครับผมมีแค่นั้นนะครับผมความฝันกับห้าสามแปดครับผม
อืมค่ะ จ้ะเอารบกวนเวลา ค่ะ รบ
ครับ
รบกวน โอ๊ยคิดคิดว่าอยู่โทรไปนี่เราก็สิยาก ถ้าเราบ่ยากนี่เรารับโทรศัพท์แล้วคิดว่าอยู่ค่ะ
ครับผม
จ้ะ เอาขอบคุณ
ก็ยาก
จ้ะ
ติดงานนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับสมุนไพรยังว่างเดี๋ยวผมจังจะหายวันอาทิตย์จังซี่นะครับ
จ้ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ญาติ
จ้ะ
ญาติเสียนะครับผม
อืมโอ้เสียใจนำเด้อค่ะเด้อ
ครับบ่เป็นหยังครับผม
จ้ะ จ้าจ้าเอาขอบ
ผู้เฒ่านะครับญาติผู้เฒ่า
อืมค่ะค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้าจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยนะคะ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ครับผมแอดมินคือกันครับผมเดินทางไปไสก็ปลอดภัยครับถึงจุดหมายจุดหมายครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครอบครัวมีแต่ความสุขครับสุขภาพแข็งแรงสุขทุกครอบครัวครับผม
ค่ะ
ความจนให้หายไปความรวยให้เข้ามาครับผม
จ้า
ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทุกๆครอบครัวครับผม
ค่ะคือกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านมา ตัวเลข ประจำวันของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะเล่าเข่าสามตัวนะคะมีทั้งเลขหกเลขสามเลขศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่แล้วนะคะซึ่งเลขประจำวันของคนนอนป่าฝันแม่นเล่าเข่ามาทุกงวดตั้งแต่อ่าเล่าเริ่มไหมานะคะพี่น้องคะรู้สึกว่า ต้นปีหกเจ็ดนะคะที่เราไหมานะคะสำหรับเลขประจำวันนะคะปกติแล้วเราก็มีอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ให้นะคะของก็จะมาให้ปีนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเข้ามาเบิ่งแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะเลขผีพุ่มเรามาบอกนะคะห้าสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ ผีพุ่มมาบอกห้าสามแปดเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขประจำวันนะคะเลขประจำวันค่ะมีหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีตัวเลขเจ็ดโตนะคะ คนนอนป่าฝันแม่นแล้วจับคู่ให้ค่ะหกสี่สองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหกสี่สองแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มักที่คนนอนป่าฝันแม่นเราจับคู่ให้นี่นะคะพี่น้องจับคู่เอาเองนะคะในตัวเลขเจ็ดตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่ง ประจำวันนี้เขามา ตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดมาบ่ทันได้ผิดนะคะเขามาทุกงวดนะคะพี่น้องคะบัดนี้ในส่วนของเลขคำนวณซึ่งถ้างวดใดคนนอนป่าฝันแม่นเราบ่ได้ให้อ่าเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ ลองเฮ็ดเองนะคะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะคะพี่น้องคะสูตรนี้ สูตรนี้เพิ่นก็เข้าดีอยู่นะคะแต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดแหละพี่น้อง มีเข้ามีหลุดคือกันนะคะเฮ็ดไว้ซื้อก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาอ่า การเฮ็ดแบบนี้นะคะโดยเอาหลัก หลักสิบกับหลักหน่วยบนนะคะงวดวันหนึ่งหันมันเข้าหกศูนย์สามนะพี่น้องเนาะเขาก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยบนมาตั้งตั้งเรียงลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็นับไป อย่างละสองแต้มนะคะจากศูนย์ก็เป็นสองเป็นสี่เป็นหกนะคะจากสามก็เป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้คนนอนป่าฝันแม่นเราจับคู่ตัวเลขคำนวณให้ห้าเจ็ดกับห้าเก้านะคะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มัก อ่าห้าเจ็ดกับห้าเก้าเนาะจับคู่เอาเองเลยนะคะ ในจำนวนเลขหกตัวที่ได้มานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะตัวเลขทุกตัว มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ